เออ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 
ขยันร้องด้วย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เราเป็นนายเดินนำหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
เราเป็นนายเดินนำหน้า
เราเป็นขี้ข้าเดินตามตูด
ก่อนลูดด้วยเหรอ
แล้วร้องไม่นัดกูด้วย
สมองมันดีจริงๆไอ้ขาว
ช่วยกูมั่งนะมึงอะ
ถ้าเดินไป ระหว่างทาง
เอาเลยมึงเอาคนเดียวเลย
ผมเดินไป ระหว่างทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แงะหน้าแงะหลังคอยระวังตูด
มึงระวังตูดทำไม
กลัวมีคนมาทำร้ายพระองค์ทางด้านหลัง
โอ้ยดีมากทหารรัก
อย่าบอกว่ามึงสายเหลืองได้ขาว
เดี๋ยวมาแซวสาวๆบ้าง
กูไม่จะทา
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีขาว
เฮ้ยเฮ้ย
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีขาว
แม่คนนั้นคอยาวเหมือนกับคออูฐ
มึงไปว่าเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้รางวัล
คอสวย
อ๋อคนข้างหน้าเขาบัง แม่คนนั้นใส่เสื้อสีส้ม แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อสีส้ม
แม่คนนั้นควักนมให้ลูกดูด
คนไหนวะกูจะดู
มาดูลิเกพาลูกมาด้วย
ไม่เห็นหรอก เขาปิดไว้
ไหนตรงไหนมึงชี้ดิ
นู่นเขาบังไว้ไม่มีใครเห็นนอกจากกู
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
ตาคนนั้นนั่งเยี่ยวซิบก็ไม่รูด
เอา กระเยี่ยวจะรูดซิปได้ไงล่ะ
ซิบไม่รูดขึ้นรูดลงอย่างเดียว แต่คนเสื้อเหลืองเมื่อกี้
ผมมีเงินอยู่10 บาท ผมมีเงินอยู่10 บาท
ฮะมีน้อยแท้
10 บาทก็พอแล้วได้รางวัลแค่นี้
เนี่ย
ยังไม่ได้แบงค์แดงจากคนปากช่องเลย
อ๋อ เหรอเอาใหม่
ผมมีเงินอยู่10 บาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมมีเงินอยู่10 บาท
ฉันจะไปตลาดไปซื้อถอกรูด อะถอกรูดถอกแล้วก็รูด
อะไรของมึงถอกรูด
ลิปสติก
อ๋อ
สมัยก่อนเขาเรียกถอกรูดไงเวลาหมุนมันถอกขึ้นมาแล้วก็รูด
ผมมีเงินอยู่ 10 บาทผมมีเงินอยู่10
มึงร้องดีๆนะ
บาท
จะพาไปตลาดไปซื้อถอกรูด
หิวข้าวแต่ไปลมเอิงเอิงเอิงเออเดินดมตูด
ฮะ
อ๋อ
เจ้าดมตูดท่านแล้ว
ของมึงเหรอ